อี พี สี่ร้อยสามสิบหก ฉีกสัญญาบทละครตัวปลอม สู่ธรรมเรียบง่ายดังน้ำเปล่า หลายคนเมื่อเข้าไม่ถึงธรรมเรียบง่ายแห่งน้ำเปล่า คือแค่สุขทุกระดับและแผ่สุข แผ่แสง แผ่บุญ แผ่ความปรารถนาดี ธรรมสูงสุดคือทำเพียงแค่นี้นะ และเมื่อเราไม่มุ่งหวังที่จะเอาอะไรมาตั้งแต่ต้น หูตาทิพย์ ฤทธิ์ธรรมชาติจะบังเกิด เกิดขึ้นมาเอง และไม่มีวันเสื่อม ไม่เหมือนฤทธิ์ที่ตั้งเอาของละเอียด เอา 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 หยุดเอา หยุดปฏิบัติก็เสื่อมพลัน แค่แผ่บุญแผ่สุขมันง่ายเกินไป หลายคนจึงพยายามหาทำอะไรที่มันหวือหวาให้มากกว่านี้ มันต้องหูทิพย์ตาทิพย์เห็นอะไรสักอย่างซิ มันต้องเคี่ยวเข็ญเข้าไปทำอะไรให้มันดูเหมือนตั้งมั่น ฝึกอดทน ให้รู้สึกน่าภาคภูมิใจกว่านี้ ต้องรู้ต้องเห็นต้องทะยาน นั่นคือการฝึกถีบจักรยาน เมื่อถีบเป็นแล้วรู้จักวางลง ไม่ใช่ถีบเป็นแล้ว ก็วนฝึกถีบเปิดตำราไปถีบเรื่อยๆ เพราะคิดว่าการถีบจักรยานมันน่าจะตีลังกา ถีบให้มันดูหวือหวา เพื่อให้คนอื่นชม และได้ความภาคภูมิใจกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง เหมือนเราอยู่เมืองไทยเป็นสวรรค์อยู่แล้ว หรือมีครอบครัวที่ดีสุขกว่าคนหลายพันล้านคนอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เคยภูมิใจ ไม่เคยขอบคุณคุณค่าที่อยู่ตรงหน้า ก็พยายามกระเสือกกระสนมุ่งหาสวรรค์ในดินแดนอื่น ครอบครัวอื่นหาแฟนใหม่ ที่ทำงานใหม่นั้นล่ะครับ ก็เขายังไม่เคยผ่านบทหูทิพย์ตาทิพย์ของสี่ดี ตบะ ฌาน ญาณ ฤทธิ์ ที่มุ่งหวังตั้งเอาจะเอาของละเอียด หลายภพหลายชาติที่แล้วเขายังไม่เคยผ่าน ไม่เคยรู้จึงต้องฝึกฝนสารพัด จึงวกกลับไปหาสิ่งที่อัตตาตัวปลอมเคยเขียนบทมาว่า อยากเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มันพิเศษ วิเศษเหนือใครเพื่อสนองอัตตาละเอียดของตน น้ำ เพราะเข้าใจพึงใจว่า น้ำโค้ก เป๊ปซี่กาแฟ น้ำมะตูมสมุนไพร ต้องดีกว่าน้ำเปล่าแน่ๆเลย เมื่อเข้าลิ้มลองรู้รสชาติหอม เผ็ดร้อน อร่อยครบรสที่ตัวปลอมอยากแสวงหา แบบข้ามภพข้ามชาติ จนตัวปลอมเล่นจนอิ่ม จนอ้วก เอียน พอและวางน้ำหวานลงแล้ว เขาจะเข้าใจเข้าถึงซึ่งตัวจริงแห่งน้ำเปล่านี้ได้เอง และเขาจะฉีกสัญญาบทละครเก่าของอัตตาตัวปลอม ที่หลงวนเล่นบทซ้ำไปซ้ำมา จากตัวปลอมแห่งการแสวงรสชาติได้ เขาก็จะเข้าใจรสชาติแห่งธรรม แห่งความเรียบง่ายของน้ำเปล่านี้ได้เอง แต่นั่นก็อาจจะเลยพระพุทธเจ้าพระศรีอานจะลงโปรดไปเสียแล้วก็ได้นะ ก็อดพระเจ้าจึงเน้นย้ำว่า ชาตินี้เธอไม่ต้องได้ลงมาเรียนรู้หาประสบการณ์ใดๆอีกแล้วนะ จำให้ได้ว่าตัวเองนั้นเป็นใครและกลับบ้านเสีย ฉัน เธอและเราแห่งจิตมวลรวม ได้ร่วมกันเล่นมาครบทั้ง แปดพัน ล้านคน บวก สามสิบเอ็ด ภพแล้ว ครบทุกบทที่ก๊อดพึงจะรู้ จบทุกบทไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เร่งด่วนตอนนี้คือจำให้ได้ว่า เธอคือใคร ตื่นได้แล้วว่าเธอคือใคร จบมหาลัยลงละครโรงใหญ่ และฉีกสัญญาบทละครแห่งอัตตาตัวปลอม ที่หลงเล่นบทหยาบกลางละเอียด กลับบ้านได้แล้ว นั่นคือการรู้ว่าตนคือพระพุทธะจริงๆเสียที I am God I am Light ทำหน้าที่แผ่แสง แผ่สุขทุกระดับ เดินตามความสุขแห่งจิตเดิมแท้ ตัวจริงนำพาตัวปลอม เพียงสุข สุข สุขเท่านั้นที่ไม่ก้าวล่วงเบียดเบียนใคร ทั้งทางตรงทางอ้อมเป็นพอ ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่